สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านครับผม พี่น้องเป็นอย่างไรครับเมื่อคืนม่วนบ่ครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้เบิ่งกลุ่มปิดนะครับเด้อบ่ได้ไปเบิ่งหน้าเวทีเพราะว่าเรียนงานอยู่ฮอตตาแล้วก็มาฮอดก็มาได้เบิ่งหลาน้อยคือเก่ามาฮอดโอ้หลาน้อยก็ออกดึกเมื่อคืนก็หลับๆตื่นๆเด้อพี่น้องเด้อแต่หลาน้อยมากก็ตาแจ้งคือเก่าครับ พี่น้องผมกับมื้อนี้ก็นั่งเบิ่งคลิปขององค์กรหลายๆท่านเนาะผมมานั่งเบิ่งผมคือมักเพลงนี่แต่พี่น้อง บั้งไฟโกยโสธรนี่บ่หลาน้อยคือห้องม่วนเนาะ คือเบิ่งยามใดกับม่วนยามนั้นผมว่ามื้อใดเนาะบอดเพิ่นสิให้ออกมาห้องเต็ม คือคือมักเลยนะครับ คือหลาน้อยห้องแนวนี้ม่วนเด้ครับพี่น้อง ผมว่าคันมื้อหนึงคู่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 แต่งเพลงหรือว่าบอร์ดเพิ่นมองเห็นจุดนี้ผมว่าร่องเสียงนี่โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องอันนี้คือคือความชอบส่วนตัวและบุคคลนะแต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องเฮามักคือกันนะบ่นะครับสำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมองว่าเพลงบั้งไฟโกยโสธรเป็นเพลงที่หลาฮ้องได้ม่วนเด้ ม่วนเลยล่ะผมนี่ก็มักอยู่เด้มักเลยแหละ มักแฮงเลยล่ะผมว่าโอ้ร้องเสียงนี่บ่ธรรมดาครับคันคันหลาน้อย มีเพลงใหม่แต่งมาร้องเสียงประมาณนี้ก็โอ้ ผมว่าสิจวดจ้าดแฮงนะครับพี่น้องแม่นบ่ครับ และอีกเพลงหนึ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมักก็คือว่ารอฟังเลย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เพลงหลาน้อยปล่อยกับแม่จินเนาะครับเนาะ ป๊าดพี่น้อง ผมนั่งเฟิงหลาน้อยตั้งแต่ห้องมือแรกจนฮอดมื้อนี้บั้งไฟโกยโสธรผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ โอเคเลยนะครับผมมีโอกาสสักมื้อหนึ่งเนาะอาจจะมีคู่เพลงหรือบอสโจเราตั้งแต่งให้หลาน้อยห้องได้ห้องในร่องนี่ครับผมผมมักเด้ผมว่าสิจวดแฮงนะคือมักมักแฮงหลายพี่น้อง หลาน้อยก็จวดเอาเมื่อคืนเมื่อคืนหลาน้อย ยอมเลยครับพี่น้องสุดเมื่อคืน งามเลยเด้งามเลยนะถือว่าสวยเลยนะเมื่อคืนผมมักอยู่เด้ หลาน้อยออกมาป๊าดมื้อนี้ชุดสวยเลยนะชุดเดี๋ยวหน้าตาลงลงตัวแห้งถือว่า ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องหลาน้อยก็รอเมื่อคืนคันผมนับว่าผิดผมว่าสิบเพียงเด้อครับผมนอนเบิ่งเมื่อคืนนะป๊าดใส่จวดจาดจวดจาดมาเลยพี่น้อง คือว่านี่ว่านี่แหละครับที่ผมว่า คือหลาน้อยเอาเสียงมาได้ใส่การที่คุณร้องเพลงเร็ว ตีไปเลยเก่าเพลงเมื่อคืนเนาะท่านผมนับว่าผิดนะ บวกกับเพลงซา ป๊าดเอาแห้งมาแต่ใส่ห้องพี่น้องคือคือกันบ่ การที่จะร้องเพลงยังไงให้อยู่ได้ถึงเก้าเพลงนี้เหมือนศิลปินร็อกคนหนึ่งเลยนะ ห้องป๊าดหลาหน่อยคือจวดดีๆคักดีๆผมยอมยอมรับจุดนี้ครับว่านี่แหละครับคือสิ่งที่อนาคตผมบอกเรียกว่าหลาน้อยสะสมพลัง เพราะอายุยี่สิบหลังจากนั้นไปคือเต็ม ทุกศาสตร์เริ่มเข้ามาเริ่มศึกษาเก็บสะสมประสบการณ์ ตอนนี้คือเราก็เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดูแลถือดูแลถือนี่กำลังงามเขาก็มองเห็นว่าต้นไม้ต้นนี้อนาคตยังไงก็ออกลูกออกหลานเป็นหน่วยงามอยู่แล้ว ออกหน่วยออกมาจังไดก็หน่วยสมบูรณ์หวานอร่อยอยู่แล้วแม่นบ่ครับพี่น้อง คือนี่ครับสุดยอดผมว่าอนาคตหลาน้อยบ่ธรรมดาหลาน้อยก็สิเห็นหลายๆท่านตอนนี้อาจจะกังขาอยู่บางสิ่งบางอย่างหลาอย่าลืมว่าหลาน้อย หลาน้อยเป็นศิลปินที่มาอยู่ในวงการปีนิดๆเองปีกว่าๆแต่อาจแต่ก่อนกับประสบการณ์ก็หามาอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่แข็งแกร่ง ตอนนี้ก็เข้ามาปีกว่าก็เริ่มสะสมแล้ว รออีกนิดครับพี่น้องแล้วจะเห็นความสุดยอดของหลาน้อยต่อไป ว่าได้จับเพลงไหนมากครับพี่น้อง ปังปังปังแม้กระทั่งเพลงที่ผมเว้านี่ละบั้งไฟโกยโสธรนี่ป๊าดพี่น้องหลาน้อยขอให้จับหยิบมาร้อง พร้อมที่จะดังบ่ธรรมดาพี่น้องแม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถือบ่นี่คือหลาน้อยรออีกนิดใจเย็นๆถ้าเบิ่งอายุยี่สิบท่านสิไลเห็นอีหยังหลายๆอย่าง หลายๆท่านก็บอกว่าอยากเบิ่งลำเพลินหลาน้อยกำลังซ้อมอยู่พี่น้องใจเย็นๆนิดนึงหลาน้อยมีให้เห็นอยู่แล้ว บางสิ่งบางอย่างช่วงหลาไปซ้อมหลายท่านก็อาจเขาก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ผมเชื่อว่าหลาน้อยซ้อมเสมอ รออีกนิดนึงใจเย็นๆคือสุดยอดนี่แหละครับที่ละผมว่า ทุกท่านทุกท่านมาถูกทางแล้วเชื่อถือคนเชื่อถือทางแล้วบ่มีผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูความรู้คุณ ความความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การช่วยเหลือคนหลาไม่ธรรมดานี่คือสุดยอดของสุดยอด อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากเว้าคือว่าล่ะครับพี่น้อง ประเด็นนี้คือคือคือว่าล่ะบางสิ่งบางอย่าง ผมว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งผมสิบ่เว้าลงไปจุดนั้นดีกว่า ผมว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอเหอะดราม่ามาเถอะ ผมเคยบอกไว้อยู่คลิปหนึ่งที่ผมบอกว่า ขอให้ดราม่ามาเลย เพราะยังบอกแห้งดัง <laughs> อีหลี แห้งหลาน้อยอุ๋งอิ๋งดราม่า <laughs> พวงมาลัยพ่ายเซ่ครับ แห้งดราม่าแห้งเซ่ผมบอกเลยว่ามาเลย ยิ่งยิ่งดราม่ายิ่งดียิ่งดัง ผมไม่ได้ว่าให้ไว้เด้หมายถึงว่าสิ่งที่หลาย ๆ อย่างที่เข้ามา ผมเชื่อเลยว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง แค่คุณมามามาแว่น้อยหนึ่งก็เฮ็ดให้สาวน้อยดังกว่าเก่าเชื่อบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ผมจะพูดนะครับผมผมว่าสำหรับบอสผมก็ส่งกำลังใจให้บอสคือเก่าสู้บอสเป็นคนเก่งเก่งแหละเข้าใจจุดจุดนี้ผมว่าบางสิ่งบางอย่างแค่บอสมาไลฟ์สดแค่นั้นแหละ ทุกอย่างก็จะเคลียร์นะ ผมสังเกตหลายอย่างแล้ว เรื่องหลายเรื่องที่เกิดขึ้น แค่บอสมาไลฟ์สดแค่นั้นก็เคลียร์คือบอสเราเอาเคลียร์อยู่ก็คือสุดท้ายก็คือการตัดสินใจผู้นำวงเนาะคำว่าผู้นำวงการตัดสินใจต้องมาก่อน เพราะผู้นำวงตัดสินใจแล้วแนวทางการเดินก็ต้องประมาณนี้แหละครับ ผมนี่แหละครับสำหรับหลาน้อยมาโลด ผมยังอยากให้ดราม่าเป็นหยังคือวางสันบ่ได้แช่งเด้แต่ว่าดราม่ายามไรหลาน้อยพวงมาลัยพ่ายซิ เงินแสนไหลเข้า แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือเรารู้อยู่แล้ว เอฟ ซี รู้อยู่แล้วว่าหลาน้อยไม่เคยทำผิด ผิดหลาน้อยก็ยอมรับบ่แม่นว่าผิดแบบผิดแห้งก็คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยบางสิ่งบางอย่างบ่ได้ว่าหลาน้อยไปผิดหมายถึงบางสิ่ง คือคือในอดีตที่ผ่านมาสุดวิสัยคือคำว่าผู้หญิงเนาะ สมัยตะกี้ก็คือคำว่าผู้หญิงน่ะใครไม่เป็นไม่รู้เนาะ ก็คือถ้าคนเป็นแล้วจะรู้จะเข้าใจไง แต่สำหรับคนไม่เป็นก็จะมุมมองไง หรือว่าง่ายคนบ่มักเนาะยังไงกับบ่มักคือว่า แต่สุดท้าย คือว่าล่ะแค่คุณตัดสินใจมารักมาชอบแล้วคุณจะมีความสุขที่ผมบอกเสมอว่า ลาน้อยขอให้รักและเปิดใจยังไงจะมีความสุขอนาคต ที่ท่านเปิดใจกลับมาแล้วท่านจะบอกว่าบ่เสียดายเวลาเลยที่ติดตามหลาน้อย ไม่เสียเวลาเลยที่เชียร์หลาน้อย หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องหนูวนก็เลยบอกเลยว่า ไม่เคยเสียใจเลยที่รักหลาน้อย หลาน้อยบ่ธรรมดาครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเฮากับเบิงตัว เบิงเห็นอยู่แล้วว่าเราหลาน้อย ถ้าเบิงโลดมีโอกาส วันใกล้ไกลที่ว่าจะเดินทางไปนู่นนี่นั่นถ้าเบิงโลดหลาน้อย ถ้ามีโอกาสหลาน้อยทำความดีให้พี่น้องเขาเห็นอยู่แล้ว ความรักความเอ็นดู แม้กระทั่งมันมีคอมเมนต์หนึ่ง อยู่ในช่องกลุ่มปิดนี่แหละเพิ่นว่าหลาน้อย เวลาอยู่หลังเวทีก็แล่นเห็น ยังหันยังซี่ แม้กระทั่งอยู่หน้าเวทีร้องทุกอย่างเป็นเหมือนพญาแต่หลังเวที อันนี้คือคือผมก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นเพิ่นอาจจะเข้ามาใหม่เนาะ คือหนึ่งผมอยากให้ท่านคิดเลยว่าหลาน้อย เด็กน้อยอยู่ <laughs> คือคือเด็กน้อยที่มีความรับผิดชอบสูง เข้าใจคำนี้เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็เข้าใจหรอกสิ่งที่ผมพูด เป็นเด็กน้อยที่มีความรับผิดชอบสูง หลังเวทีก็คือนิสัยเด็กก็อยากเล่นอยากหัวอยากเว้าคือว่าล่ะคำแมนคือหมู่เฮาวัยรุ่นก็อยากไปเลาะไปนั่นไปไปให้หู้นะ แต่นี่หลาน้อยก็คือต้องการมีพวกคือว่าเด็กน้อยเนาะสองก็คือทำไมหน้าเวทีถึงสุดยอดเพิ่นวะ ก็หน้าเวทีความรับผิดชอบไงเด็กน้อยที่มีความรับผิดชอบสูง ที่ผมว่าหลังเวทีก็คือความสนุกของหลาน้อยเป็นเรื่องปกติ ทำไปเถอะถ้าไม่เบียดเบียนใครทำไปเถอะถ้าไม่ทำร้ายใครแม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เว้าถืกบ่ผมเว้าถืกบ่ให้ลาเล่นไปโลด ถ้าลาเล่นแล้วบ่ไปทำร้ายไผนี่คือสิ่งที่ดีด้วยซ้ำที่คือ relax ผ่อนคลายของหลาหน่อยแม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถืกบ่สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาช้าหน่อยกลับมาเบิ่งมาให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะเด้อครับสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ